โอเคชายชาตรีเขากำลังจะโดดไป
เฮ้ยแต่ตอนนี้เรามาด่านนี้
อ๋อ
อ๋อเราห้ามกระโดดลงไปเลยน้องชาย
เนี่ยแหละ speedrun เออเออเออ
เอ้ยสวัสดีครับพบกับช่อง The Gang GameCaster ฝากเพื่อนๆกดติดตามที่ปุ่มนี้แล้วกดกระดิ่งที่ตรงนี้อย่าลืมปรับทั้งหมดด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร สวัสดีครับพบกับช่อง The Gang GameCaster นั่นเองวันนี้เรามาเล่น Roblox
Map Escape the Bakery Obby
ใช่ครับเฮ้ยชาย เอ้ยเราจะมาซื้อขนมปังกันเหรอ
ใช่
นายอยากกินอะไรไหมล่ะเดี๋ยวคุณลุงจะให้ เฮ้ยอย่าไปกินนะ
ลุงรู้จักไหมหน้าชายชาตรีเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยอย่าไปกินนะฉันกินเข้าไปแล้วตัวฉันเป็นโดนัทอะ
เอาทางนี้นะไปเลย เดี๋ยวระวังด้วยล่ะ
เอ้าเฮ้ย โอ้ทำไมผมเล่นไม่ค่อยเก่งเลยอะ
เอ้ยคุณเตรียม
งั้นคุณไปด่านข้างหน้าก่อนเลย
เดี๋ยวช่าง save ก่อนแล้วกันนะ โอเคชายชาตรีเขากำลังจะโดดไป <laughs> ผมตลกมากเนี่ยคุณเต็ม
เหรอโอเคผมมาแล้ว เฮ้ยชายด่านนี้คือด่านอะไรหรอ
โดนัทมรณะโอ้โห
โดนัทพิษนี่นาใช่ไหม
กล่องโดนัทที่เตรียมพร้อมเสิร์ฟ
ใช่เราห้ามไปกินโดยเด็ดขาดนะเฮ้ยออกได้ไหมเนี่ยทางเนี้ยอู้ออกไม่ได้
โอ้ ออกไม่ได้ด้วย ไม่เราต้องรีบไปแล้วก่อนที่ไอ้สายไฟนั่นจะ
เขาบอกว่า ตอนนี้เราอยู่ในเครื่องปิ้งขนมปัง
ใช่ก่อนที่ไอ้สายไฟน่าจะทำงาน
ใช่เราต้องรีบไปใช่ไหมชาย
ใช่ นั่นอ๋อลงหลุม
อ๋อลงหลุมเหรอผมไม่รู้
เออเด้งตกเลย
โอ้
เนี่ยเราไม่นะต้องปีน
เอ้าคุณผ่านได้ไงอะ
มาเพื่อนอย่าลืม save นะคุณเต็ม
มีจุด save ไหมอะ
มีเลี้ยวมาทางนี้
โอเคมา
อย่าโดนไฟสีแดงที่กำลังกระพริบเด็ดขาดไม่งั้นคุณอาจจะ
เขาบอกว่าให้เรารีบหนีเข้าใจไหมอ๋อเขาบอกว่าให้เรารีบหนีก่อนที่จะเป็นโดนัทแบบเขา
โอเค
เอ้า
ตอนนี้ผมจะขึ้นไปชั้นบนได้แล้วรอมาอีกอันนึงก่อน โอเค ไปผ่านแล้ว โดด
ชายรอแป๊บนึงนะ
โดด ไป
โอเค ไป
นี่ผมมาทุกอย่างจะดีขึ้นแต่ระวังตกนะโดดมาตรงนี้อย่าโดนลุมไอ้อย่าโดนลิง
ว้าย
โอ้โห
โอเค
แม่พูดจนลิ้นพันเลย
เราต้องไปแบบ พร้อมกัน
โอ้โหนะนี่ขนมปังหรือว่าโอ้
ขนมปังที่อยู่ในเครื่องปิ้งเปล่า
น่าจะใช่แต่ทำไมแหลกเป็นเสียงๆเนี่ยเลยอ่ะ
ผมก็ไม่รู้
โอ้โหมีหลายแผ่นเหลือเกิน
ใช่ แต่ตอนนี้เรามาด่านนี้
อ๋อ
อ๋อเราห้ามกระโดดลงไป โธ่ดีแล้วผมยังไม่ไปไม่ต้องกระโดดใหม่ จริงไหมชาย
ใช่
แต่ผมตกอะชายรอแป๊บนึงนะ
โอเคมา อย่าโดนมีดพี่นะมันอาบสารกัมมันตภาพรังสี
ต้องรีบไปใช่ไหม
อย่าโดนขนมปัง
เหรอโอเคโอเคแป๊บนึงนะ งั้นรอ ไป
โอ้จะยากแหละ แค่นี้ เดี๋ยวใช้กี่หูแล้วกัน
เขาให้เดินแต่คนนี้เขา กระโดด
ต้องแปลกแหวกแนว
อ้าวเฮ้ยชายรอแป๊บนึงนะ
เหมือน ใช่เหมือนหน้าตาผมอะ แปลกแหวกแนว หน้าของชายชาตรี
โอเคไปเข้าเลย
มา ผมปาลงไปเลย
ชายไปฟันบ้างนะไอ้หนู เฮ้ยเรามาอยู่ในป่าของขนมปังมีแต่แป้งสาลีเต็มเลย
โอ้โห แล้วก็ข้าวสาลี แล้วก็ด้านนี้
ปึ๊บโอเคผ่านแล้วชายรอแป๊บนึงคุณบอกผมด้วยนะว่าอยู่ตรงไหน
มาด้านซ้ายด้านซ้าย ซ้ายไม่ใช่ซ้ายนั้นอันนั้นขวา
ด้านซ้าย อ้าว เหรอ ขวา
เอ้ยอย่าเพิ่งเราดูก่อนใช่ไหม โอเคใช่
ทางนี้นะ
ซ้ายเสร็จแล้วก็กลางผมแอบดูแล้วอ๋อ FC
FC ช่วยว้าวสุดยอดไปเลยน้องชาย
เนี่ยแหละ speedrun
เอ้ย
เย่เราผ่านไปพร้อมกัน FC กับปูติน
อุ้ยชายดักนี้เกมนี้มี20ด่านนะบอกไว้ก่อน
โอ้บากา
โอ้แตกต่อหน้าต่อตาคุณเลยอะ
โอ้ตัวหดตายรอผมก่อนดิ
โอเคโอเคผมอยู่ตรงนี้แหละ ให้น้อง FC เขาไปก่อน
โอเค
ค่อยๆนะชาย
ผมจะพยายาม
โอเคมา โอเคผ่าน
easy
เฮ้ยอะไรอะโดนัทที่ทำมาจากเนื้อคนเหรอ
อะไรกันอย่าบอกนะ
ไม่
ช่วยฉันด้วย
ชายผมว่าแปลกๆและโดนัทอะไรทำมาจากเนื้อคน
คุณตีเราผมก่อนผมจะตามคุณไป
เอ้ยด่านนี้ยากจริงอะ
FC จะผ่านไหมเบรน
ตรงนี้ยากไอ้ตรงรูโดนัทอะจริงไหม
ตรงไหน เอ้าผมผ่าน
ผ่านแล้วโอเค
มันยากตรงไหน
ไม่ตรงรูโดนัทเมื่อกี้
อย่าโดนโดนัทเด็ดขาดนะ
เฮ้ย เขาบอกว่าถ้าโดนไปเราจะล่วงเหมือนโดนัทนี่ใช่
ใช่ผมเลยบอกว่าอย่าโดนโดนัทเด็ดขาด
แต่ก็ไม่ธนามือพวกเราหรอกจริงไหม
ใช่ โดนัทนั้นร้อนเดียวกับไฟ
ใช่ แล้วลุงคนนั้นเขาเป็นคนที่ไม่ดีเลยนะจริงไหม
ใช่แต่เจ้าลุงคนนั้น
อ้ายไม่ ลาวาเหรอ
ใช่มันคือลาวา
โอเคผมกระโดดไปตาม
อ้าวเดี๋ยวผมไปรอแล้วกันนะ
โอเคผมก็แค่อยากไปดูเริ่มใหม่ว่ามันยากตรงไหนเนี่ย
เอาสวัสดีอ้าวกระโดดเลยกระโดดใหญ่
โอเคปะ
แต่โดน
โอเค save
ไม่มีอะไรเยอะอันเนี้ยชิวออบบี้ผ่านมาเยอะ
โอเคก็ชิวๆนะ
ออบบี้นะผมผ่านมาเยอะแล้ว
โอเคใช่เพราะพวกเราผ่านมาเยอะ
แต่นะชายชาตรี
เฮ้ยชายเดี๋ยวก่อนมาดูนี่สิ
ฮะ โอ้มาก็
เฮ้ยขนาดตรงนี้เขายังให้กินน่ะ
อะไรเนี่ยอย่าบอกนะว่าเป็น
What the
เครื่องขนมปังนะ อย่าโดนนมนี่สิขาดเอ้ยข้าวสาลีดิใช่ไหม
ใช่ข้าวสาลีห้ามโดนแป้งเรียกง่ายๆ
ใช่
ค่อยๆนะชาย
แต่บี้ผมไม่ค่อยได้เล่นนั่นแหละช่วงนี้
โอเคมา กระโดดเลย
กระโดดได้ไงพี่
ไม่ใช่กระโดดเพื่อมันจะได้เร็วขึ้นไงโอเค ไปทางนี้
เอาทางนู้นเหรอ
ใช่
เอ๊ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะชายเราต้องมองดีๆนะอันเนี้ยไป แค่ไป
โอ้
เฮ้ยน้องมาตี
ไม่ ตกแค่เอือ
อ้าวไม่ชายรอแป๊บนึง
เอ FC ไว้ก่อนเลยเดี๋ยวรอ
เขาใช่ FC เราเหรอ
ใช่ FC ผม
โอเค
กับคุณน่ะ
ไป
ไม่งั้นเขาจะรอเราหรือไงล่ะ อย่าบอกนะว่าเราผ่านแล้วอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ ยัง
ผ่านแล้ว
ผ่านแล้วเหรอ
ผ่านแล้ว easy
ใช่เดี๋ยวก่อนนะมันมีให้เลือกอีกอ่ะอย่าลืมสิ
อันนี้มันเลือกไปแมปอื่น
เราจะไป ใช่เราเล่น2แมปไหมล่ะ
ไม่เอาไม่เอาอย่าลืมสิคลิปนี้เราเอาแมปเดียวก่อน
โอ
พอ EP หน้าแล้วกัน
เคครับถ้า EP หน้าถ้าอยากให้ผมเล่นอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ
โอเคเป็นไงคนดูสำหรับการเล่นของพวกเราสองคนแบบชายชาตรีที่กระโดดอย่างผ่าน
ใช่ครับแต่บางทีก็ตกนะ
ใช่อันนั้นถือว่าลืมๆไปนะ
โอเคลืมไป
โอเคถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย